สวัสดีครับ พบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมานำเสนอแบริ่งสร้างมีดครับ เล่มแรกนะครับเป็นมีดปลายดาบนะครับยาวถึง16นิ้วนะครับผมคมจัดตัดกระดาษครับ คมจัดมากนะครับผม เล่มต่อไปครับเป็นบาเชเต้ครับ คมจัดมากครับ ยาว13นิ้วนะครับเมื่อกี้ครับนี่ก็เก็บ13นิ้วเหมือนกันครับ คมจัดเช่นกันครับ ต่อไปเป็นแบริ่งนะครับผม ของอเมริกา USA นะครับเป็นมีดเหน็บ สันหนาเนาะนะครับ ผมจัดมากเลยนะครับ มีดแคมป์นะครับผมปกติงานปกติครับ อยู่ที่10นิ้ว นิดๆครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตลับลูกปืนของ USA ครับ ผมจัดมากครับ โอ้โห USA นี่แน่นอนเลยนะครับ บางตอใหญ่นะครับขวัญใจแม่บ้านนะครับ สับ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  เบลิ่งนะครับเจแปนนะครับ โอ้กระดาษกองขนาด กองใหญ่เลยนะครับ เป็นมีดครัวและมีดแล่ได้ในตัวเดียวกันนะครับผม ไวมากครับตัดตรงได้ด้วยนะครับ มีดแล่ขนาดเล็กครับ ใช้ในการแล่ปลานะครับ บางตอเล็กนะครับต่อ7นิ้ว ผมจัดครับ มีดเล็กเบตเตอร์เล็กนะครับ ก็ปาได้ครับผมไวจัดนะครับ แลกขนาดเล็กครับผม ช่วย บางตอขนาดเล็กครับ ปักหมูครับ มีดเหน็บเล็กๆครับผม จุดโค้งครับมีใต้นะครับ ท้ายครับตัวเล็กครับผม สวยมากนะครับผมคมจัดนะครับทดสอบสังเกตตัวเล็กให้ดูนะครับ เล่มที่1สร้างจากแบริ่งหรือตลับลูกปืนเจแปน ใบยาว 16 นิ้ว ถือว่าเป็นมีดทรงดาบ ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ 3 เซนเกือบ 4 เซน ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้ว นะครับผม ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วปลอกสแตนเลสนะครับ สันหนา ประมาณ 5 มิลนะครับ ราคาเล่มละ 1,300 บาท เล่มที่ 2 ที่ 3 ความยาวประมาณเกือบ 13 นิ้วเกือบ 13 นิ้วนะครับผม เป็นเหล็กแบริ่ง เจแปนญี่ปุ่น สันหนาประมาณ 6 มิล ด้าม 6 นิ้ว คมกว้าง อยู่ประมาณ นิ้วกว่าเกือบ 2 นิ้วเหลืออีก 2 หุน นะครับ เป็นมีด ทรงบาเชเต้ ราคาเล่มละ 1,100 บาทนะครับ ทั้ง2เล่มนี้2กับ3เล่มที่4 <coughs> เป็นมีดทรงเหน็บ นะครับผม ความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่ง สันประมาณ 7 มิล ด้าม 6 นิ้วครึ่ง และที่4พิเศษสร้างจากแบริ่งหรือตลับลูกปืน USA นะครับ มี1เล่มนะครับ ราคาเล่มละ 1,100 บาท นะครับผม เล่มที่5นะครับเป็นแบริ่ง 10 นิ้วครึ่ง สร้างจากตลับลูกปืนเจแปนหรือว่าญี่ปุ่น สันประมาณ 5 มิล นะครับ คมกว้างประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะครับผม ราคาเล่มละ 950 บาท นะครับผม เล่มที่6 เป็นแบริ่ง ยาวประมาณ 9 นิ้วนะครับ แบริ่งของ USA 9 นิ้วด้าม 6 นิ้วครึ่งสันประมาณ 5 มิล ราคา 900 บาท นะครับผม เล่มที่ 7 เป็นแบริ่ง บังตอ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะครับผม สันหนาประมาณ 5 มิลนะครับ น้ำหนักดีนะครับผม เหมาะสำหรับการฟันตัดนะครับผม ฟันตัดได้หมดนะครับผม ความกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ราคา 900 บาทนะครับผม เล่มที่ 8 Bearing Japan นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วนะครับผม สันประมาณ 7 มิลนะครับผม ราคาอยู่เล่มละ 850 บาทนะครับผม ต่อมานะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นมีดใช้งานเบ็ดเตล็ดนะครับผม ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับผม ราคา 800 บาทนะครับผม เล่มที่ 10 นะครับ สันประมาณ 4 มิล 3-4 มิล เป็นมีดแล่เหล็กตลับลูกปืนเจแปนนะครับ เล่มละ 750 บาทนะครับผม บังตอนะครับผม มีดสับ สันประมาณ 5 มิลนะครับ ยาวประมาณ 7 นิ้วนะครับ ราคา 800 บาทนะครับผม สามเล่มสุดท้ายนะครับผม ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะครับผม ฟันเบ็ดเตล็ดได้นะครับผม สันหนาอยู่ประมาณ 6 มิลขึ้นนะครับผม เล่มละ 750 บาทนะครับผม 1 2 3 750 บาทนะครับผม สนใจแบริ่งนะครับ สร้างมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของอเมริกา หรือว่าของเจแปนนะครับ ก็ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ